องหนึ่งกล่องฮะ แต่ว่าวันนี้มีทั้งหมด สิบหก ออเดอร์นะ เป็นวันแรกที่ทำสถิติใหม่ คือเมื่อก่อนไม่เคยส่งได้ถึงวันละ สิบหก ออเดอร์เลยนะ เออ วันนี้มี สิบหก ออเดอร์ สั่งให้ทางบริษัทส่งไปแล้ว เท่าไหร่วะ สาม แล้วก็เหลือ สิบสาม ออเดอร์เนี่ย ผมแบ่งมาส่งแล้วหนึ่ง ตอนนี้ มันจะเหลือ สิบสอง แล้วเดี๋ยว สิบสอง ผมจะกลับมาทำต่อ แล้วก็จะส่งให้ทันตอน สี่โมงในวันนี้เลยนะฮะ คือวันนี้ <laughs> ธุระเยอะตั้งแต่เช้าเลย เมื่อเช้าพา พ่อกับแม่ไปโรงพยาบาล ไปตรวจสุขภาพตามปกติพบแพทย์ แล้วก็ กลับมานอนพัก เพราะว่าต้องไปแต่เช้า โรงพยาบาลศิริราชคนเยอะ แต่เนี่ยเสร็จแล้ว เมื่อกี้เขาโทรมา ก็เลยถือโอกาสเดี๋ยวไปส่งหนึ่งกล่องก่อน แล้วก็พอไปรับกลับมาแล้วเราก็จะมาแพ็คที่เหลืออีก สิบสอง กล่อง นะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่สั่งของวันนี้ได้ส่งวันนี้ทุกคนแน่ๆนะครับ เดี๋ยวผมรีบทำให้นะ ครับ